ขันว่าเป็นตะฟ้อนกับฟ้อนในตัวไข่เนี่ยเด้อแม่เด้อ โดนโดนจังพอกันเท่นึงเนาะ บัดนี้ฟังล่ำใส่แค้นจากบาทสะกอนบัดนี้โอลานอไหวคู่สะกอนเป็นหลักการธรรมดาหมอลำคู่ลำก่อนเขินหันไม่กระตองโอลานอไปตามเหตุตามข้องสะกอนเนาะหางเครื่องเข้าเติมน้ำเติมทาสะกอนเด้อ เออวันนี้ล่ำเออเริ่มต้นหมอลำบอยขึ้นหันประมาณ สองทุ่มสามสิบนาทีสองทุ่มครึ่งเข้ากับสิไปลงอยู่ประมาณพุ่นละเราๆตีหนึ่งแต่ว่าพอท่านหอดตีหนึ่งนี่ลงหกทุ่มสามสิบนาทีมื้อนี้คันพี่น้องวันนี้ตัวขากสิแถมให้คือเก่าแม่เออมื้อนี้แถมให้เจ้าภาพไปเลยมื้อนี้หกทุ่มสามสิบสองนาทีไปเลย นั่นกันแถมก็เป็นสี่แหละเนาะ อ่ะแถมให้เพื่อนน้ำบัตร ขนาดว่าท่านเอาอีหลีที่มูเจ้าคือเฝ้าเต้นไว้แท้ โอ โอละนอ เอาละฮะนี่พุทธรัตนัตยังธรรมรัตนัตยังสังฆรัตนัตยัง นี่คือคนภาษีรัตนไตรทั้งสามบากุกูสันโธโกนาคามโนกัจจโปโคตโม จังว่าคนไอ้คนคนภาษีอริยเมตไตโย ล้วนแต่นอพุทโธจงมาปลูกมาบังจงมา กังมาเรียมหมอลำ ไว้ โอ้ยละนอ นวลนวล เอ แม่บ้านเด็ดนังข้าสารทุนเด้อข้าขอนบนอบนิ้วทุนเจเกษาหนึ่งถึงคนโคบ่ายแพ้กลุ่มกบเก่าคนนั้นเด้อคนผสมข้าเจ้าข้าดังสั่งไม่มาเลี้ยงไม่มาเทียมเดียวข้างคนแก้วสุภการใบนี้ไปหมดทุกด้านทุกด้านเท่าทั่วลูกกะขอให้มาสู้สาวซอยป่องปกป้องกับทั้งสองกาเจ้าอาบิดาพ่อและแม่ลูกขอเปลี่ยนแผ่นเพื่อนกันยำข้างบาก่อนวันนี้ดื้อวันละนี่ลูกเดือดร้อน เดือดทองมาลำซอยงานบุญขอพระคุณทั้งไหลแม่น้ำลำบากให้มาเทียมขางให้มาเทียมขางเวลาลำลองแก้วมือนี่เสร็จแล้วทุกอย่างแล้วให้มาขึ้นสู่วงขอเชิญเด้อขอเชิญเด้อซึ่งไปหมดสู่ทรง สู่ทรงของขอบจากวันให้วันดันหัวจิตผู้ดังใจประสงค์องค์ยาได้มีแนวหย่อลำดีกากันมือนี้ลำเสียงกันอย่าได้เพชรพลาดพังหลังหน้าอย่าหลงให้คนซาให้คนซาดือละเมียงปุงปุงปงพงเท่าทั่วปัตภีคุณพระศรีอริยเมตไตรอย่าเสียไหลบางเวียนอย่าได้มีเวรต้องสนองนำคำซอยให้มาคอยผู้ผิดทางข่าวเวลาโอวากรอย่าเสียงใดว่าอย่าเสียงใดดื้อละเมียนเดือดร้อนเดือดร้อนกับโดดปากการแสดงให้มาแบ่งมาสู้ลำดูกระบมบังให้มาแบ่งทางให้ลงไหลทางอื่นผมนั่นเด้อขอยืนต่อสู่ความดูแลไหลขอเชิญเด้อขอเชิญเด้อซึ่งพระที่ประทานใด ประทานไทยสถิตแทนแดนสวรรค์วิสุวรรณกุศลเมฆาลงต่อยให้มาคอยเยี่ยมเทียมคิงอย่าได้ห่างหลงนั่นเด้อมาแบ่งหนทางให้ผู้ขาเมื่อไหร่ให้ไหลริวเลียนไหล เลียนไหลให้ไหลริวเลียนไหล เจ้าภาพโทรไปจ้าง จ้างตะหมอลำกับหมอแช่นได้แม่ บ่ได้จ้างตู้ข่อยฟ้อนน้ำดิ ฟ้อนอยู่นี่แถมให้เจ้าภาพซื่อๆดิมื้อนี้ อ่ะก่อนอื่นก่อนไก่สิบนิ้วของผู้ข่าวหมอลำบอยบุญยศิษย์พ่อหมอลำกันตนาธาทองสิบนิ้วขอกราบนมัสการพระเถระเถระทุกรูปทุกองค์กราบเรียนพี่น้องของเฮาผู้มีจิตเป็นไทยผู้มีใจเป็นศรัทธาเมื่อถูกทานมือนี้มือสิบนิ้วของผู้ข่าขอไหวไหวไหวเพื่ออย่างวัติแม่ไหวไหวเพื่อลูกเพื่อหลานได้รับผิดล้ำผาดเหตุบ่จบบ่งามเหตุบ่ถือหูถือตาพ่อแม่พี่น้องหวังว่าพ่อแม่พี่น้องคงสิให้อภัยลูกอภัยหลานจังว่าสวัสดีหรือพ่อแม่พี่น้องตะวันดอกเหนือตกผมเอาสองมือยกดอกผู้ฟังมองหน้าสวัสดีคุณป้าคุณตาและพ่อใหญ่ผู้นางไก่นางไก่สาวเสียแม่อาผมนี่ละแม่ป้าแม่น้ำว่าหมอลำบอยบุญยศิษย์เกิดอยู่บ้านคอใหญ่ขึ้นตำบลคอใหญ่อำเภอกูแก้วจังหวัดอุดรธานีมาเมื่อนี้บ่แม่นหมอลำปลอมหากแม่นหมอลำแท้คนบ่ขาวคนบ่เล่สีในมะขามกีเสียที่แต่ผู้น้อยพ่อแม่ก็ทอกันคนข้างนี้ข้างนั้นกำลังเบิ่งสนใจลางคนว่ามันคือไผเออสูปะเล่าถามกันเหลียวลางคนว่ามันสิลำเป็นบ่มาเป็นสีต่างๆไผน้อเป็นผู้จ้างข้าวนี่คักละดื้อผู้ลางคนหยังกระตกสะเพออย่าลำบ่เปลี่ยนตาลางคนว่ากิริยาคือคู่ผัดว่าดีเขาเอาลางคนว่าคือในห่างมันเป็นสีต่างๆทักบ่รับแม่ยิ่งคักเหลียวเดี๋ยวสิเด้งฮอนดีบ่นอลางคนว่าเล่นกระโดดมือนี้เอายิงต่อเอาใช้ลองต่อสองตู้เงินนำกันแล้วทั้งไต่บ่รู้เอ้ยลองไว้เด้อเฮาจักหมื่นสี่เทื่อผมตีคือนางสิพ่ออะไรนางเฮเอาบักทองเอเล่ลองเบิ่งจักสิบลุงเด้อขมงบ้านซอยต่อยลงทางไต่ ผมมาล่ำนักหนาเดือกมาแห้งนำเจ้าหัวคำว่าเห่าทางเก่าว่าโตค่อยถ้าเบิ่งมันตอบโต้จากผู้ชิงชัยเขาสิไปนักเบานำเฮาหรือไม่คันมันในเฮาจังสู่แทนหูให้มันอยู่ตามสบายเด้อหมู่มีบ่อนใดว่าเหี่ยวหันห้าวยามาชื่อน้องลานี่สุกต้อยตามบัดพี่หมอลำนี่สกัดกระเบียดกะเลาเหลือกินแล้วแนวลำหลอกผู้สองคนภาคผู้เอเทหมูพี่น้องเขากะยองวันดีชื่อขันนี่ดื้อผู้นางบ้านลากยับมาที่หมอแค่จะเบาลงดังแจงขันหมอแขนแก้วหมอลำเด่นห้องโยไอ้ก่อนโอโจโจไอ้ก่อนโจไอ้ก่อนโอโจโจไอ้ก่อนขันผู้ใดเอวอ่อนมาดูซอยหมอลำพี่ผมสิปั่นดีลีละเงินคำมืออื่นแน่เดินพอยายเอาให้ซึนก็มาซอยกันเชียแต่หากว่าคันมีเหล้ามีเบียร์ก็อดเอาสะก่อนอยู่นับกันสะก่อนในซ้ำเหลวซ้ำยัง แม่นวางเดินนายคันฟังเดินเจ้าฟังเด้อเจ้าอีแม่ดอกพิกุลมันนินทานทำบุญสันทางแกนกาหาหมอลำยังสาวสิมางันละมาตู่แข่งกันหาความสมซื่นให้กองบุญดาดดินนี่สนุกสมบูรณ์ยังสั่นละตุนผู้ธรรมลุงเด็ดขาดและก้าวลองพวกยากน้อยใหญ่หญิงสาวมีหัวงอกหัวขาวมีที่นักป่ามาฟังลำเด็ดขาดไผ่สัวไผ่ดีลำอยู่ในเวทีวางลงบนทาในเมืองนี้บ้านใดใดละกะซาตึงตังดังไก่จากหมอลำใดไผ่ละถามกันลื่นลื่นถามมานั้นและซื้อใดไผ่ฟังไผ่สักท่าบอกลงไปว่าผู้นั้นพ้นนี้สองกำยันตวงเพียผู้เคยแต่ผู้เท้ามาสนทันอากสินทันกันไหลเจ้าภาพจัดแต่งใส่กองมหาทานแต่บอลลงมากะละลังลังก่อนก่อนอันสำคัญกับบริกรรมฝ่ายบูชาพากันเริ่มขึ้นมาจนถึงไม่ใหม่วิธีลำนี่ก็ใส่แจงซองปานดาวจากผู้บ่าวผู้สารหอเลี้ยงเด็กแก่เห็นทั้งพ่อทั้งแม่ละสุดหูสุดตาเป็นจังบุญสัทธาสั่งสรรปั่นแต่งหลอดไฟแดงไฟแบงสีอ่อนสินนวลหลอดไฟแดงไฟแบงสีอ่อนสินนวลนั่งอยู่ตามกำบวกกับพระเฮมันงานมวนฟังหมอลำสี่มอละเยิงหยอกหลอกคนบ่ทันโดนกะสิยนเดินกันให้ใหญ่จากผู้ได้ศีลและละที่ได้ฟังกันมีเครื่องบางเสียบงานส่งเสียงเห็นผลมีไฟหวนไฟพลนี่ประดับปันดาตั้งกองบุญขึ้นมากองท่านกองแก่พันสันดูแปลกๆนี่เขาต้มเขานมมีผ้าเพียนผ้าพรมผ้าไม้ผ้ากาดขันบ่หอยนี่ก็พาดยำยังงอท่านเตรียมวางงบปักกะละกองบุญคนพอมีธงทิวธงสละไปหลอดมงคลยังไปเริ่มมงคลโตดเลี้ยงเตียงตังมีคนเย็นคนดังเทิงหมอเทิงหอศาสนาภาคโคมีกินท่านเดรอจากน้อยเขาแม่ละได้ฟักดินดีขอปากคุณนันที่สำคัญกวงโม ลาทันนั่งขึ้นสู่ละนางเป่ากองกลางกำเปรียบจังทหารละของเฮานิลาสองกำยันดงพระโบลงสวดมงคลมันจังบริบุญประสงค์งานการก่อนิมนต์เน้นหลวงพอละลงสวดหวนที่กำบอกทอหลังในบูชาสังเกตตอนกลางเว้นพระเทพระเทศเดพุทธาเกิดอาราธนาในงานบุญพอหอปะขุดว่าต่อกันพวกศัตรูสีร้องว่าขึ้นดูร้องสีก่อนทาน ว่านะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะมาสามจบเกิดมากราบลงสามเถือมาสุนันตุเมพันเตอุปคุตโตมหาเทโลอุปคุตตังมหาเทลังสาขันจังอรนังกโรมิขอให้เป็นสิรินิมหามงคล วันนี้ขอนิมนต์ดูแลตลอดผู้ขาสังลงยอดให้อยู่บูชาเดือจังสีขึ้นมานี่ประดับตกแต่งไปทางหน้าจะกระเพียงกองศีลกองทานมันจังคือลำงานสัตว์ทายาแม่มันสีมีอย่างแต่ก็ต้องเบาให้พระก็ต้องเบายิงจากกยิงสายทางโคแม่นสีห้ามกับบ่อยู่ความรู้ความหากำลังได้เห็นมาสู่ส้นใหม่ใหม่สีให้ฝากยือไล่การลูดผงถึงขึ้นที่แรกต้องเจ็บกูเตรียมตู้ไว้ทาแม่นจางใดก็ต้องได้มาดึกมวนกันหงมันนั่นละนี่ก็จังสิสมหมอลำผู้ใหญ่ยาดื้อพ่อยาดื้อแม่ยาสิเปล่าให้ได้สิเบิดก่อนเวลาเดี๋ยวจังสีขึ้นมาเก่งเก่งเฮาอยู่ อ่ะบัดนี้หลายอย่างหลายแนวดีอกดีใจเมื่อนี้ได้มาพบพี่พ่อน้องพ่อและแม่บ้านของเฮาคุณพ่อคุณแม่บ้านไก่บ้านไก่สุผู้สุคนพี่น้องทั้งทาบอน้องค่ายเมื่อนี้มาร่วมบุญความงามบุญอุปสมบทของเจ้านาคธีรพลพร้อมทั้งเจ้านาคธนัญชัยเมื่อนี้ผู้เพิ่นสิบวชสืบสร้างดอกของตุ้มห่มผ้าเหลืองพี่น้องเอ้ยเพิ่นมาได้ปลดปล่อยเปลืองบาละอนาโกปิดทั้งไปนะลูกเถิดทุนตระกูลไว้พ่อแม่พี่น้องให้ได้ก่อแพร่แก้วใช้ผ้าเหลืองของลูกลอยลงขึ้นดอกเมืองฟ้าสู่สวรรค์ เมื่อนี้ทั้งญาติพี่น้องเพิ่นได้เดินทางมาร่วมบุญในการในงานเนาะแม่เนาะเมื่อนี้ทั้งคณะเจ้าภาพของเฮาเพิ่นได้ไปเรียน